Arime ก่อนที่จะไปฟัง spoil เพื่อนๆก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะ ต่อเนื่องจาก part ที่แล้ว หลังจากที่โกคูลิงแดงพาทุกคน warp มาที่ปลอดภัยสำเร็จ เขากับพี่เตี้ยลิงแดงก็ขอตัวจากไป เพราะเห็นว่าสถานการณ์ของจักรวาลนี้ดีขึ้นแล้ว แล้วจู่ๆท่านไคโอชินของจักรวาลที่ 6 ก็รีบวิ่งมาบอกว่า ที่จักรวาลของแกโดนบุกโจมตี โดยกลุ่มคนปริศนา ตอนนี้คนอื่นๆกำลังต้านไว้แบบดุเดือดเลย แถมติดต่อท่านแชมป้าและเทพทำลายล้างคนอื่นๆก็ไม่ได้สักคนพี่เตี้ยที่กำลังอารมณ์เดือดอยู่พอคิดว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้ ก็เดินมายกคอเสื้อของท่านไคโอชิน พร้อมกับบอกว่าเดี๋ยวแกจะไปจัดการพวกนั้นเองกำลังอยากอาละวาดเลย ตัดภาพไปที่จักรวาลที่ 6 ตอนนี้พวกนักสู้อย่างฮิโตะและคนอื่นๆกำลังสู้กันแบบดุเดือด โดยคนที่พวกเขาสู้ด้วยนั้นก็คือ 2 คนปริศนาที่พูดเหมือนเป็นพี่น้องกัน โดยพี่สาวชื่อคามิน ส่วนน้องชายชื่อว่าโอเรน โออีกแล้วทำไมเรื่องนี้โอเยอะจัง ทั้งสองคนฝีมือไม่ใช่เล่นๆ พี่สาวสามารถถีบเกียวในร่างซุปเปอร์ไซย่าปลิวได้แบบง่ายๆ ส่วนน้องชายก็สามารถรับมือกับวิชาข้ามเวลาของฮิโตะได้เป็นอย่างดี นักสู้จากจักรวาลที่ 6 สู้ไปสักพักก็จับทางได้ จัดการถล่มสองพี่น้องยับ แต่ว่าทั้งสองกลับฮิวตัวเองได้เฉยเลยครับ และก่อนที่จะโดนปล่อยพลังอัดพี่เต้กับทรังก็มาช่วยไว้ได้ก่อนพี่เต้กับทรังแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าพร้อมสู้ ส่วนสองพี่น้องนั้นจู่ๆพวกมันก็สลายตัวเอง แล้วแยกกันเข้าไปสิงร่างของเกียวและคาริฟูราพอตั้งตัวได้แล้วก็พุ่งเข้ามาสู้กับทรังและพี่เตี้ยสู้ไปสักพักพวกมันก็เล่าความเป็นมาของตัวเอง โดยพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างโดยชาวซือฟู ถูก input โปรแกรมต่อสู้ไว้มากมาย แต่ทว่าชาวซือฟูกลับกลัวพวกมันซะเองก็เลยตั้งใจจะกำจัดทิ้งทรังกับฮิโตะพุ่งเข้าไปสู้กับพวกมันเพื่อถ่วงเวลาให้พี่เตี้ยชาร์จพลังเอาไว้ พอพร้อมแล้วก็เข้าไปล็อกคอพวกมันไว้ แต่ทว่าพอพี่เตี้ยปล่อยพลังมหาศาลออกมา พวกมันก็พากันสลายตัวออกจากร่างสองสาว เรียบร้อย อัดโดนพวกเดียวกันจนหมอบ <laughs> แล้วตอนนั้นเองจู่ๆทุกคนก็เหมือนโดนพลังอัดลงกับพื้น ซึ่งคนที่ทำก็คือเจ้านี่ มันชื่อว่าฮาส มันอ้างว่าตัวเองคือคนที่จะล้มเสียเซนโอ ด้วยเมล็ดพันธุ์แห่งจักรวาลนี้ แถมมันยังโม้ต่อว่ามันสามารถกำจัดไคโอชินและเทพแห่งการทำลายล้างทุกคนไปด้วยได้เลย มันโชว์พลังที่เป็นทรงลูกบาศก์สี่เหลี่ยมเข้าไปบีบอัดดาวให้หายไปในพริบตา ตอนแรกมันจะอัดพวกพี่เตี้ยด้วย แต่ว่าสองพี่น้องขอไว้บอกว่าอยากจัดการเองมันก็เลยยอม แล้วจู่ๆฮาสมันก็พูดขึ้นมาว่าไปจักรวาลอื่นต่อดีกว่า เนอะซามัสมาสานฝันให้สำเร็จกัน ซามัสก็บอกว่าได้ แต่ว่าอย่าริอาจมาสั่งฉันเชียวนะเจ้ามนุษย์ทรังกับพี่เตี้ยที่พอเห็นซามัสโผล่มาก็ต้องถึงกับอึ้งฮาสมันหลอกถามฮิโตะว่าใครคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล ซึ่งฮิโตะก็ไม่ได้บอกมันครับ แต่ใครจะไปรู้แหละว่ามันสามารถอ่านจิตใจได้ มันรู้ว่าจีเรนจากจักรวาลที่ 11 คือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลพี่เตี้ยฉุนกึกเพราะไปว่าหน้าไหนๆก็มองข้ามชาวไซย่าแบบพวกเขาไปหมดเลย พอ warp ตามมาที่จักรวาลที่ 11 ก็พบว่าสภาพเละเทะไปหมดแล้ว พอแหงนหน้าก็เจอเข้ากับพวกมัน มีแสงจ้าวาบขึ้น พร้อมกับเงาปริศนาที่รูปร่างเหมือนกับโอเรนผู้เข้ามายึดร่างของพี่เตี้ย ด้วยความที่ถูกชาวซือฟูสร้างมาเหมือนกัน สภาพมันก็เลยเหมือนกับตอนที่เบบี้ยึดร่างของพี่เตี้ยเลยล่ะครับ พอทรังจะพุ่งเข้าไปทวงคุณพ่อคืนก็โดนมันระเบิดพลังอัดจนปลิวลงทะเลไป ด้านจีเรนเขากำลังรับมือกับชาวไซย่ามารที่ชื่อว่าคัมเบอร์อยู่ ส่วนท็อปโปนี่หมอบราบ คัมเบอร์แปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่ากะเอาจริง แต่ว่าทันใดนั้นจีเรนก็หมอบลงเพราะว่าพลังของฮาส ฮาสสั่งให้โอเรนเข้าไปวัดฝีมือกับจีเรน ส่วนคัมเบอร์ฮาสมันก็จัดการส่งไปที่จักรวาลที่ 3 โอเรนสู้กับจีเรนได้แบบสูสี แล้วทันใดนั้นก็มีลำแสงประหลาดขนาดใหญ่โผล่ขึ้นมา โกคูกับท่านไดชินคันนั่นเองครับ แต่ว่าท่านไดชินคันไม่ได้มาสู้นะ มาส่งและแกก็จากไป โกคูพอตั้งหลักได้ก็พุ่งเข้าไปช่วยทรังที่โดนยำพร้อมกับต่อยโอเรนทีเดียวปลิวออกจากร่างพี่เตี้ยเลย ส่วนคามินผู้เป็นพี่สาวก็ไม่รอดโดนโกคูอัดพลังใส่จนปลิว สังเกตดีๆจะเห็นว่าโกคูมีพลังสีเงินของอัตนิยมคลุมทั่วร่างอยู่ เหมือนจะควบคุมพลังได้ดีแล้วนะเนี่ย ถึงแม้จะไม่สมบูรณ์ก็เถอะ ส่วนจิเรนตอนนี้ก็ยังรับมือกับซามัสอยู่ แถมอัดพลังถล่มยังไงก็ไม่ชนะ เพราะว่าซามัสมันเป็นอมตะ ด้านสองพี่น้องคามินกับโอเรน พอเห็นว่าสู้ไม่ได้ก็เลยตัดสินใจใช้ท่าไม้ตาย รวมร่าง คามิโอเรนพุ่งเข้าไปโจมตีแต่ว่าโกคูก็ยังหลบได้ แถมถีบจนมันถอยออกมาฮาสเห็นว่าน่าจะชนะยากก็เลยเอ่ยปากเรียกชื่อของบุคคลปริศนาที่ชื่อว่าลากุส ปรากฏเป็นก้อนคริสตัลขนาดเบิ่มฮาสหันก้อนคริสตัลที่มีหญิงสาวอยู่ด้านในมาด้านโกคู พร้อมกับใช้พลังกดทับให้มันพุ่งเข้าไปหา โกคูใช้มือรับเอาไว้ดันพลังจนก้อนคริสตัลแตก หญิงสาวด้านในที่ชื่อว่าลากุส พอเห็นคริสตัลแตกแล้วก็สั่งให้มันพุ่งเข้าไปเฉือนโกคู เฉือนพุ่งลงไปไม่พอครับ บังคับให้มันเฉือนสวนขึ้นมาด้วย จนโกคูของเรานอนหมอบ ว่าแต่ว่าทำไม UI มันกากจังวะเนี่ย พี่เตี้ยกับทรังจะพุ่งเข้ามาช่วยก็โดนคามิโอเรนขวางเอาไว้ แต่ว่าก็นะพี่เตี้ยโดนตบปลิว โมโหสุดๆจะแปลงร่างเป็นร่างรอยัลบลูเข้าไปสู้ เริ่มที่จะได้เปรียบขึ้นมาหน่อย ด้านโกคูก็ได้ทรังมาช่วยเอาไว้ ปล่อยพลังอัดใส่จนลากุสปลิวออกไปไกล ส่วนพี่เตี้ยที่กำลังคึกก็พุ่งเข้าไปยำใหญ่ใส่คามิโอเรนแบบไม่ปล่อยให้พัก เว้นระยะออกมาได้ก็จัดการยัด Final Flash เข้าแบบเต็มกำลังเข้าให้ จนคลายร่างฟิวชั่น อีกฝั่งหนึ่งฮาสได้สั่งให้ลากุสไปช่วยคัมเบอร์ที่จักรวาลที่ 3 ส่วนที่นี่มันจะออกโรงเองแล้ว แล้วดูความโกงของมันครับ แค่ยกมือขึ้นโกคูกับทรังก็หมอบ รวมถึงพี่เตี้ยร่างรอยัลบลูเองก็ไม่รอด ก่อนที่จะโดนมันยำเละไปกว่านี้ไคโอชินของจักรวาลที่ 7 ก็โผล่มาก่อน พาทุกคนวาร์ปหนีไป แต่ฮาสมันก็ไม่ได้ใส่ใจมาก มันบอกว่ามันได้พลังของจักรวาลนี้มาพอแล้ว พร้อมกับจากไป แถมก่อนที่มันจะไป มันยังขังจิเรนที่จะมาขัดขวางมันไว้ในก้อนพลังลูกบาศก์อีก ภาพตัดมาที่ฟิลมันพูดว่าสนุกกับการทดลองจริงๆ พร้อมกับมองหน้าจอและพูดว่าใกล้เวลาแล้ว ซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคูลเลอร์นั่นเอง มันมาที่จักรวาลที่ 3 จัดการลากุสจนยับ แล้วก็พุ่งเข้าไปสู้กับคัมเบอร์แบบสูสีคู่คี่อ้าวสรุปมันไม่ใช่พวกเดียวกันเหรอเนี่ย สู้กันไปสักพักคูลเลอร์มันก็แปลงร่างเป็นร่างแย้ทองคำภาคนี้นี่แย้ทองคำเกลื่อนเลยนะครับ พอเป็นร่างแย้ทองคำมันก็จัดการยำคัมเบอร์จนเละปล่อยพลังก้อนเบ้อเริ่มเข้าอัดทว่าพอปล่อยพลังเสร็จก็ดัน overheat จนหัวตัวเองระเบิด ดูท่าฟิลมันจะได้ข้อมูลดีๆไปอีกละที่ด้านของฮาสมันได้รวบรวมพลังมาเรื่อยๆ จนมาถึงจักรวาลที่ 7 พวกโกคูก็พากันมาต้อนรับทรังพุ่งเข้าไปสู้กับซามัส พี่เขียวสู้กับคามิน ส่วนหมายเลข17 สู้กับโอเรน ส่วนโกคูก็โดนฮาสอัดขึ้นลงจนเหมือนของเล่นเลยล่ะ โถโถโถทำอะไรไม่ได้เลยพระเอกตู คามินกับโอเรนสู้ไปสักพักก็มารวมร่างกัน ส่วนฮาร์ดก็ถอดเสื้อกะเอาจริงพร้อมกับเบ่งพลังออกมา มันพุ่งเข้ามาต่อยโกคูรัวๆเลยล่ะครับ จนโกคูต้องเอาจริงบ้าง งัดร่างบูออกมาสู้อัดกันแบบตุ้มตั้มฮาสมันก็ปล่อยพลังทุกอย่างที่มีใส่โกคูหมด แต่ว่าโกคูก็ยังหลบได้ปาพลังคืนพบกับพุ่งเข้าไปต่อยตุ๊บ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 เตะมันลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ใช้พลังคลื่นเต่าอัดมันร่วง ด้านคามิโอเรนก็กำลังสู้กับหมายเลข17 และพี่เขียว สุดท้ายมันประมาทโดนลำแสงพิฆาตมารของพี่เขียวจนร่วง ร่วงสองคนติดเลย ท้องของคามิโอเรนกลายเป็นรูโบแต่ว่าก็ยังไม่ตาย แหกปากเบ่งพลังออกมามหาศาล กลับมาที่ฮาสที่โดนพลังคลื่นเต่ามันก็ยังไม่ตาย มันใช้พลังแรงโน้มถ่วงเข้าควบคุมโกคู มันระเบิดพลังออร่าสีม่วงออกมาพร้อมกับพุ่งเข้าไปอัดโกคูจนหมอบราบแวะไปที่คามิโอเรนใหม่พอไม่ตายมันก็ระเบิดพลังออกมาใหม่อีกรอบแต่ก็โดนลำแสงพิฆาตมารซ้ำพร้อมกับโดนสะเก็ดพลังปล่อยใส่รัวๆจนร่างเกือบจะสลายฮาสเห็นแบบนั้นก็บอกว่าช่วยไม่ได้จัดการบีบอัดเมล็ดจักรวาลจนเล็กพร้อมกับเอาไปใส่ไว้ที่หน้าอกของคามิโอเรนมันเกาหน้าอกด้วยความทรมานแล้วทันใดนั้นก็ขยายร่างเป็นไซบัมปล่อยพลังออกจากปากแค่ทีเดียวบ้านเมืองนี่ถึงกับพังพินาศทั้ง4คนอัดพลังใส่หน้ามันรัวๆแต่ก็เจอมันอัดพลังใส่บึ้มเดียวปลิวนั่งหอบหมดพลังกันเป็นแถบและก่อนที่มันจะอัดทุกคนจนเละโกคูของเราก็บินมาช่วยเอาไว้ก่อนแถมเขาก็ถูกมันจับตัวเอาไว้กาบีบให้เละจนคามือและตอนที่วิกฤตนั้นเขาก็ได้ระเบิดพลังสีเงินออกมาได้แบบพอดิบพอดี UI มาแล้วจ้ามันกะจะปล่อยพลังอัดโกคูแต่ก็เจอโกคูวับไปถีบปากเข้าให้นี่แน่ปล่อยพลังมาก็ยัดคืนจนระเบิดคาปากเตะต่อยมาก็หลบได้หมดแถมสวนกลับไปเป็นชุดแต่ทว่าสุดท้ายโกคูก็พลาดท่าโดนพลังของมันเข้าทว่านั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับเพราะว่ามันทำให้เขาสามารถเข้าถึงแก่นแท้อัตนิยมขั้นสมบูรณ์ได้พุ่งเข้าไปปล่อยพลังอัดหน้าแล้วก็จัดการจับหนวดของมันทุ่มจนปลิวโอ้โหเทพจัดปล่อยพลังขึ้นเต่าใส่จนลูกแก้วหน้าอกของมันร้าวแล้วก็ห่อเข้าไปซ้ำจนลูกแก้วระเบิดตัวแตกตายไปในที่สุดส่วนโกคูพอจัดการเสร็จแล้วก็พลังหมดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวโกงเกินไปต้อง nerf หน่อยแล้วตอนนั้นเองฮัสมันก็ได้เรียกเมล็ดแห่งจักรวาลที่สมบูรณ์แล้วออกมาจากซากนั้นพร้อมกับเรียกลูกบาศก์หลายลูกมารวมตัวกันที่ตัวมันดูเหมือนตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างพี่เตี้ยที่ปล่อยพลังเข้าไปขัดขวางก็โดนซามัสปัดพลังทิ้งไปได้แบบง่ายๆทั้งถามซามัสว่าฮาสเป็นมนุษย์ทำไมซามัสถึงปกป้องมันล่ะซามัสก็บอกว่าฮาสเป็นคนฆ่าเซนโอถ้าหากเซนโอตายไปมันก็จะสามารถดำเนินแผนการโลกไร้มนุษย์ได้แบบง่ายๆโชว์เทพว้าประตบทุกคนแบบปุบปับปุบปับโกคูพุ่งเข้าไปสู้กับมันแต่ด้วยความล้าทำให้โดนมันจับได้ในที่สุดดัดหลังจนโกคูร้องเสียงหลงแล้วตอนนั้นเองก็มีบุคคลปริศนาโผล่มาช่วยจิเรนนั่นเองครับแถมฮิโตะเองก็มาด้วยเอาแล้วสินักสู้ที่เก่งที่สุดของทั้งสามจักรวาลมาช่วยกันทว่าพอพุ่งเข้าไปจะจัดการมันก็โดนคลื่นพลังปริศนาผลักออกมาสักก่อนลูกบาศก์นั่นมันมีอะไรกันแน่แล้วทันใดนั้นฮาสร่างสีทองที่รวมร่างกับเมล็ดแห่งจักรวาลก็ได้โผล่ออกมาทองอร่ามเหมือนไปปิดทองที่วัดแถวไทยมาเลยล่ะครับและสิ่งที่มันทำอย่างแรกหลังจากโผล่มานั่นก็คือการฆ่าซามัสเพราะว่ามันตั้งใจจะล้างบางเทพตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันใช้ลูกแก้วที่ด้านหลังของมันไปรบกวนทุกคนให้เสียสมาธิพร้อมกับพุ่งเข้าไปอัดร่วงลงพื้นตุบตับตุบตับกันเป็นรายโกคูในสภาพสะบักสะบอมก็ยังไม่ยอมแพ้พุ่งเข้าไปอัดกับมันต่อแต่ก็โดนพลังแรงโน้มถ่วงอัดออกมาอีกรอบฮิโตะกับจิเรนพุ่งเข้าไปตามก็โดนผลักออกมาอีกแล้วมันก็ใช้ท่าพิเศษ Gravity Finale เรียกก้อนพลังลูกบาศก์ออกมาจากพื้นลอยขึ้นไปบนฟ้าเกิดเป็นลูกบาศก์สีทองขนาดยักษ์ที่กำลังจะหล่นลงมาทับทุกคนแล้วก็ทับลงไปตูมใครเห็นก็บอกว่าตายอ่ะจังหวะเนี้ยแค่นี้ยังไม่พอพออัดกับพื้นเสร็จปุ๊บฮัสมันก็ระเบิดพลังกดทับลงไปอีกจนพื้นเละเทะไปหมดส่วนกลุ่มคนที่โดนพลังเองก็เละเทะเหมือนกันจิเรนกับฮิโตะพากันพุ่งขึ้นไปสู้กับฮัสส่วนโกคูกับพี่เตี้ยก็ใช้ท่าไม้ตายก้นหีบที่ยังเหลืออยู่นั่นก็คือฟิวชั่นเอาละนะฟิว ชั่นย่าโกคูกับเบจิต้ารวมเป็นโกจิต้าเท่สุดๆไปเลยล่ะครับ ออกมาปุ๊บก็แปลงร่างเป็นโกจิต้าบลูพร้อมกับพุ่งเข้าไปหาฮาสอย่างรวดเร็ว เบ่งพลังต่อยโดนมันไปหนึ่งหมัด มันแค้นเรียกลูกบาศก์จิ๋วออกมาหมุนรอบมือ โกจิต้าบลูก็จับมือของมันไว้จนระเบิดคามือของมันเข้าให้ ปล่อยพลังมาโกจิต้าก็หลบได้อีก ต่อยมันจนปลิวแล้วก็ซัดเข่าเข้าเต็มอก แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นรองแบบนี้มันก็ยังเชื่อว่าจะชนะได้ มันเหาะขึ้นไปแล้วก็ใช้พลังแรงโน้มถ่วงลากเอาอุกกาบาตยักษ์ออกมาจากนอกโลก โกจิต้าเห็นว่าถ้าเกิดปล่อยไว้แย่แน่ ก็เลยเบ่งพลังออกมามหาศาลพร้อมกับชาร์จพลังคลื่นเต่า พอปล่อยพลังคลื่นเต่าออกไปแล้วจิเรนกับฮิโตะก็เข้ามาช่วยด้วย และด้วยความเมพของทั้ง3คนนี้ทำให้อุกกาบาตเคลือบทองของเจ้าฮาสมาระเบิดในที่สุด คนอื่นที่เหลือก็ช่วยกันระเบิดเศษใหญ่ๆทิ้ง เพื่อไม่ให้มันตกมากระทบกับโลก โกจิต้าเข้ามาต่อยหน้ามันแบบเต็มแรงจนแว่นแตก ต่อยเข้าอีกทีที่เมล็ดจักรวาลตูมก่อนจะตายฮาสมันได้พูดประโยคซึ้งครับ โดยมันพูดว่า เพราะว่าเซนโอชอบลบจักรวาลตามใจตัวเอง มันก็เลยอยากจะจัดการเซนโอทิ้ง จริงๆ แล้วมันแค่อยากให้มนุษย์ทุกคนมีอิสระก็เท่านั้นเอง พอพูดจบแล้วร่างของฮาสก็ได้สลายกลายเป็นละอองแสงไป ส่วนท่านเซนโอที่กำลังกลัวนักกลัวหนา ตอนนี้ก็กำลังเล่นซ่อนแอบกันอยู่ <laughs> ตอนจบจีเรนได้เข้ามาถามโกคูว่าทำไมตอนประลองถึงไม่ใช้ร่างฟิวชั่นล่ะ พี่เต้ก็ชิงพูดก่อนเลยครับว่าแกไม่อยากรวมร่างกับโกคูหรอกโถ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 เอาจริงนะครับ ถ้าในศึกประลองพลังพี่แกฟิวชั่นกันแม้ว่าชนะไปง่ายและด้านฟิวเขาก็ได้เอ่ยขอบคุณฮาสพร้อมกับพูดว่าได้เวลาเริ่มการทดลองขั้นต่อไป จริงๆมันน่าจะมีต่อ แต่ว่าเมหาซับไทยได้แค่นี้ก็เลยจะพอแค่นี้ก่อน อาทิตย์หน้าเราจะมาเจอกันในสปอยอนิเมะเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวทำโหวตครั้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะ ทั้ง Facebook และก็ YouTube เลยสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ปฏิเสธความเป็นปีศาจและหวนคืนสู่ความเป็นพี่เลี้ยงเด็ก อ้าวพวกนายตื่นกันได้แล้ว เมเปลี่ยนภาคแล้ว และเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนอนิเมะสปอยด้วย <laughs> พวกเราไม่ใช่แค่เบจิโต้แต่พวกเราคือเบจิโต้ลิงแดงยังไงล่ะ ฉันต้องเก่งกว่าโกคูให้ได้ สิ่งที่ฉันกลัวน่ะไม่ใช่จีจี้แต่เป็นเข็มฉีดยาตั้งหาก นี่เบจิต้า พวกเราได้ออกช่องอนิเมะด้วยเหรอ นายคิดไปเองนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกันกดแชร์คลิป กด Follow กด Subscribe ช่องอนิเมะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำสปอยมันๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับ